อ้าวตัวอย่างเนาะก็บอกว่าให้หาค่า delta H นะค่า enthalpy ของปฏิกิริยาอาจารย์ตีกรอบไว้ให้ อันนี้คือปฏิกิริยาที่เขาต้องการเขาบอกว่าเขาไม่รู้ค่า delta H ของปฏิกิริยานี้ แต่เขารู้ของสามปฏิกิริยาข้างล่างดังต่อไปนี้ มีข้อ A เอาเป็นสมการเปลี่ยนเป็นตัวอักษรดีกว่าเนาะเป็น A B แล้วก็ C นะมีสามสมการย่อยเป็นดังนี้ ถามว่าด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้นะมีค่า delta H ของปฏิกิริยาย่อยมาให้ อยากรู้ว่าปฏิกิริยาที่เขาต้องการข้างบนนั้นจะมีค่า delta H ของปฏิกิริยาเป็นเท่าไหร่ อ่ะเราก็มาดูกันก่อนว่าปฏิกิริยารวมใช่ไหมมีคาร์บอนอยู่สองตัว ปฏิกิริยา A มีคาร์บอนตัวเดียวแปลว่าเราต้องเอาปฏิกิริยา A ไปคูณด้วยสองใช่ไหมนะเราเอาปฏิกิริยาเอาเลขสองไปคูณทั้งสมการ A แล้วเราจะเรียกปฏิกิริยาใหม่ว่าเป็นปฏิกิริยา D แล้วกัน เนาะซึ่งก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมว่าสองโมลของ C ทำปฏิกิริยาสองโมลของออกซิเจน ได้สองโมลของคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งจะมีค่า delta H ของปฏิกิริยาใหม่ตรงนี้ใช่ไหมก็จะเป็นสองคูณกับลบสาม เก้าสามจุดห้า ซึ่งก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่วะ หาก่อน เอ่อได้ลบเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล ส่วนปฏิกิริยา B ต้องทำอะไรไหม เราดูปฏิกิริยารวมว่าต้องมีไฮโดรเจนแก๊สหนึ่งโมล ซึ่งปฏิกิริยา B ก็มีหนึ่งโมลอยู่แล้วเรียบร้อยเพราะปฏิกิริยา B ไม่ต้องทำอะไรเนาะ อ้าวส่วนปฏิกิริยา C นะปฏิกิริยาที่สามใช่ไหมเอ่อมีตัวเอทิลีนแก๊สเอ่อเอทิลีนแก๊สใช่ไหมอะเซทิลีนแก๊ส ซี สอง เอช สอง นะมีอยู่สองโมลด้วยกันแต่ที่เขาต้องการมีแค่โมลเดียวใช่ไหมและมันต้องกลับสมการด้วยนี่เพราะว่าอยู่คนละฝั่งของลูกศร เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับสมการ C ใช่ไหม แล้วและ และหารด้วยสอง เพราะฉะนั้น เราก็จะบอกว่าเราได้สมการใหม่เป็นสมการตัว E แล้วกัน เราต้องกลับสมการที่สามใช่ไหมแล้วหารด้วยสองก็เลยจะได้เป็น คาร์บอนไดออกไซด์สองตัวใช่ไหม ทำปฏิกิริยากับน้ำหนึ่งตัว ได้ออกมาเป็น ซี สอง เอช สอง เพียงแค่ตัวเดียว และน้ำ สองจุดห้า เลยกัน นะว่าต้องหารสองใช่ไหม โอเคเป็น สองจุดห้า เนาะซึ่งค่า delta H ของปฏิกิริยานี้ ก็จะต้องทำยังไง เปลี่ยนเครื่องหมายลบให้เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมแล้วก็หารสอง นะจากลบกลายเป็นบวกนะเป็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด หารสอง จะได้ออกมาเป็น หนึ่งสองเก้าเก้าจุดสี่ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล ช่วยสังเกตนะนะว่าจากเครื่องหมายลบที่มันเคยมีใช่ไหม เราบอกว่าตอนนี้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วนะเครื่องหมายบวกนำหน้าเลยก็ได้ เป็นเครื่องหมายบวกแหละ อ้าวขั้นตอนต่อมาใช่ไหมเราจะเอาปฏิกิริยา D บวกปฏิกิริยา B และบวกปฏิกิริยา E เข้าด้วยกัน ใช่ไหมมีอะไรบ้างนะปฏิกิริยา D ใช่ไหมก็จะเป็น สอง C นะคาร์บอนสองตัวบวกออกซิเจนสองตัว กลายเป็นอะไร คาร์บอนไดออกไซด์สองตัว แล้วปฏิกิริยา B ล่ะ มีไฮโดรเจนหนึ่งตัวใช่ไหมไฮโดรเจนแก๊ส แล้วก็ หนึ่งส่วนสอง ของออกซิเจนแก๊ส กลายเป็นน้ำหนึ่งตัว ปฏิกิริยา E ใช่ไหมอย่าลืมนะว่าเรากลับสมการที่สามไปแล้วใช่ไหมกลับปฏิกิริยา C ไปแล้วหารที่สองด้วยก็จะกลายเป็น คาร์บอนไดออกไซด์สองตัว บวกกับน้ำหนึ่งตัว แล้วก็จะได้ อะเซทิลีน กับ น้ำ สองจุดห้า ตัวตรงนี้ โอ้ไม่ใช่น้ำขออภัยเป็นแค่ออกซิเจน โอเค เราจะรวมสมการสามสมการนี้เข้าด้วยกันใช่ไหม เราบอกว่ามันสามารถตัด กันได้ด้วยถูกต้องว่า สองออกซิเจนกับ หนึ่งจุดสอง ออกซิเจนตรงเอ่อหนึ่งส่วนสองออกซิเจนตรงนี้ ไปตัดนะรวมเป็น สองจุดห้า ตัดไปตรงนี้ แล้วก็ คาร์บอนไดออกไซด์สองตัวใช่ไหมก็ตัดกันออกไปตรงนี้ แล้วก็จะมีน้ำตัดออกไปได้อีก เพราะฉะนั้นสมการที่เหลือจริงๆก็เลยจะเป็นสมการที่เขาต้องการแล้วใช่ไหม สองโมลของคาร์บอนในรูปของแกรไฟต์ใช่ไหม ทำปฏิกิริยากับหนึ่งโมลของ ไฮโดรเจนแก๊ส ได้เป็นหนึ่งโมลของ ซี สอง เอช สอง เพราะฉะนั้นค่าเดลต้า H ใช่ไหม ค่าเดลต้า H ก็เราสองของปฏิกิริยาทั้งสามอันนี้มารวมเข้าด้วยกัน ของปฏิกิริยาโดยรวมอันนี้ก็จะเป็น ใช่ไหมลบเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดโอเคไม่ลบไม่ชัดเจนหน่อย จุดศูนย์ บวกกับ ลบ สองร้อยแปดสิบห้าจุดแปด บวกกับ อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกอยู่แล้วเป็นบวกกับอีก หนึ่งสองเก้าเก้า จุดสี่ กดเครื่องคิดเลขมา ได้ค่า delta H จะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วเนาะ สองร้อยยี่สิบหก จุดหก หน่วยเป็นกิโลจูลต่อ โมลนี่คือคำตอบว่าสมการรวมอันนี้ อาจารย์ไฮไลท์มาให้ก็ได้อะสมการรวมอันนี้ใช่ไหมจะมีค่า delta H เป็น สองร้อยยี่สิบหกจุดหก กิโลจูลต่อโมลนะ ตัวอย่างข้อต่อไปเขาให้สมการมาแล้วแต่ให้สมการอาจารย์พิมพ์ผิดมานิดนึงขออภัยผิดตรงไหน ผิดตรงนี้อาจารย์ใช้สีฟ้าแก้ตรงนี้แล้วกันมาตกเลขสามสิบไปตัวหนึ่งเราต้องมีเลขสองนำหน้า โอเคต้องมีเลขสองนำหน้าของสารตัวสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมไม่งั้นมันสมการไม่ดุล นะต้องขออภัยไว้ด้วยอ่าทีนี้ตัวอย่างนี้ให้สมการมาแล้ว เขาบอกให้หาความร้อนของปฏิกิริยาในหน่วยกิโลจูลต่อกรัม ของอลูมิเนียม นะคือโดยปกติใช่ไหมความร้อนของปฏิกิริยามักจะมีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล นะแต่ว่าในคำถามนี้ถามเป็นกิโลจูลต่อกรัมของสารตั้งต้นตัวหนึ่ง คือมันก็ไม่ได้ยากไปกว่ากันหรอกเพียงแต่ว่าสุดท้ายก็ไปเปลี่ยนจากโมลให้เป็นกรัมนั่นเองใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องรู้ค่า delta เอช เอฟ ของสารแต่ละตัวก่อน ใช่ไหมซึ่งในโจทย์เขาก็บอกมาให้บ้างอยู่แล้วใช่ไหมว่า สารตัวนี้ใช่ไหม มีค่า delta เอช เอฟ เป็น สิบสองจุดสี่ศูนย์ แล้วก็มีของเหล็กออกไซด์ใช่ไหมไอรอนออกไซด์เป็นตัวนี้ใช่ไหมเป็นลบ แปดร้อยยี่สิบสองจุดสอง อลูมิเนียมตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นธาตุใช่ไหมแปลว่ามีค่าเป็นศูนย์เลยเนาะ ค่า delta เอช เอฟ นะ enthalpy of formation เป็นศูนย์ ส่วนของตัวนี้ เขาในโจทย์ไม่ได้ให้มาเพราะว่ามันมีค่าในตารางอยู่แล้วนะเมื่อ ห้าหก หน้าก่อนนะไปเปิดดูมันจะได้เป็น ลบอันนี้เป็นตัวลบนะลบ หนึ่งหกหกเก้าจุดแปด โอเค ตอนนี้เราก็หา ค่า delta H ของปฏิกิริยาตามปกติก่อนใช่ไหม ก็แปลว่าเราต้องดู นะในวงเล็บใหญ่ตรงนี้จะเป็นผลรวมของฝั่งของสาร product ก่อน นะตัวที่หนึ่งเป็นลบ หนึ่งหกหกเก้า จุดแปด ใช่ไหม แล้วก็ต้องบวกกับสองคูณกับค่าของเหล็กใช่ไหมเพราะว่าเลขสัมประสิทธิ์เป็นสอง นะต้องมีสองคูณด้วย นะในวงเล็บใหญ่ตรงนี้แปลว่านี่เป็นของ ตัว product นะอาจารย์เขียนเอาไว้นี่เป็นฝั่งของ product นะแล้วก็ให้ทำการลบใช่ไหม ลบด้วยผลรวมเหมือนกันเลยแต่เป็นฝั่งของสารตั้งต้น นะ สองคูณกับศูนย์ใช่ไหมเพราะว่า มันมีเลขสัมประสิทธิ์เป็นสองยังไงเราต้องใส่สองอยู่ดี โอเคบวกกับของไอรอนทรีออกไซด์ใช่ไหมก็จะเป็น บวกกันลบแปดร้อยยี่สิบสองจุดสอง แล้วฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้เป็นของสารตั้งต้น เดี๋ยวอาจารย์ไฮไลท์ให้ด้วยว่าต้องอย่าลืมเลขสัมประสิทธิ์ใช่ไหม ต้องอย่าลืมเลขสัมประสิทธิ์ นะรวมถึงที่อาจารย์ลืมเขียนไปในโจทย์ด้วยใช่ไหม โอเค อ่ะที่เหลือก็คือแค่ไปกดเครื่องคิดเลขมันออกมานะไปกดเครื่องเลขออกมาจะได้เป็นเท่าไหร่ จะได้เป็น ลบแปดร้อย ยี่สิบสอง จุดแปด เนาะกิโลจูลต่อโมล แต่โมลที่นี้คือโมลของอะไรเป็นโมลของปฏิกิริยาที่ซ้ำอาจารย์คือเขียนวงเล็บไว้ตรงนี้เนาะ ว่านี่คือ โมลของปฏิกิริยาที่ซ้ำไม่ใช่โมลของสารตัวใดตัวหนึ่งอันนี้เราพูดไปแล้วนะถ้าเกิดเธอจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆนะถามว่าโมลของปฏิกิริยาและถ้าเทียบกับของอลูมิเนียมก็แปลว่านี่คือลบแปดร้อยยี่สิบสองจุดแปดกิโลจูลต่อสองโมลของอลูมิเนียมที่ว่า นะนั่นมันก็คือ หรือเขียนได้เป็นลบแปดร้อยยี่สิบสองจุดแปด กิโลจูล ต่อสองโมล อย่าลืมเลขสองเนี่ยนะว่าสองโมลของอลูมิเนียม แต่โจทย์ต้องการถามเป็นกรัมของอลูมิเนียมใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนหน่วยซะ ต้องการให้โมลของอลูมิเนียมหายไป ใช่ไหมเราบอกว่าหนึ่งโมลของอลูมิเนียมจะหนักเท่าไหร่ ยี่สิบหกจุดเก้าแปด นะกดเครื่องเลขอีกทีนึงจะได้เป็น ลบสิบห้า จุดสองห้า กิโลจูล ต่อกรัมของอลูมิเนียม จบแล้ว อ่ะต่อไปอันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายในบทแรกของเทอร์โมไดนามิกเนาะคือในหนังสือมันจะแบ่งเป็นสองบทใช่ไหมสำหรับเรื่องเทอร์โมไดนามิกบทแรกจะเป็นของ Thermo Chemistry อันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วบอกมันคือหัวข้อของ heat of solution นะความร้อนของการละลายหรือ enthalpy ของการ ละลาย คงมีการมีคำว่าสารเพิ่มมาไม่มี เนาะเป็นแค่ enthalpy ของการละลายเฉยๆนะ delta H แล้วห้อยด้วย S O L N ตรงนี้ มันคือความร้อนที่จะมีการดูดหรือคายออกมาเมื่อตัวถูกละลายจำนวนหนึ่งไปละลายอยู่ในตัวทำละลายจำนวนหนึ่ง โอเคโดยปกติมันก็จะเป็นหน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมลนั่นแหละ เนาะอ่าก็มีตัวเอ่อก็แบบนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะทีนี้ถามว่าสมการนี้คืออะไรใช่ไหม delta H ของ solution ก็คือที่เราเพิ่งพูดไปว่าความร้อนของการละลาย นะซึ่งมันก็จะมีค่าความแตกต่าง มันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมันเครื่องหมายเดลต้านำหน้าคือ เอ่อการเปลี่ยนแปลงของ enthalpy ระหว่างก่อนและหลัง เมื่อเกิดการละลาย นะก่อนและหลังการละลายว่างั้นเถอะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างในหน้าถัดไปก็ได้ นะซึ่งเขาบอกว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นการละลายของสารประกอบไอออนิกใช่ไหมเช่นเกลือของเราโซเดียมคลอไรด์มันก็จะแบ่งเป็นสองขั้นตอนก็คือหนึ่ง นะ ตัวโซเดียมคลอไรด์จะต้องถูกแยกออกเป็นไอออนซึ่งตรงนี้ใช่ไหมเป็นเป็นการสลายพันธะไอออนิก เพราะฉะนั้นมันจะมีการใช้พลังงานเข้าไปต้องดูดพลังงานเข้าไปเรียกว่าพลังงาน lattice ถูกต้องไหมนั่นคือพลังงานพันธะไอออนิก เออซึ่งเราจะใช้อักษร U เป็นตัวแทนตรงนี้ ส่วนขั้นตอนที่สอง เนาะเป็นการทดลองก็คือการที่โมเลกุลของน้ำจะเข้าไปล้อมรอบไอออนบวกและไอออนลบ จำได้ไหมตรงนี้เรียกว่าการเกิดไฮเดรชันถ้ายังจำได้ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นการสร้างแรงยึดเหนี่ยวขึ้นมาใช่ไหมแปลว่ามันจะต้องคายพลังงาน ออกมาเรียกว่าพลังงานไฮเดรชัน นี่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนสมการได้เป็น แบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมว่าความร้อนของการละลายจะมีค่าเท่ากับพลังงาน lattice บวกกับพลังงานไฮเดรชันตรงนี้ อ่ะไปอย่างเช่น การ สลายพันธะไอออนิกของโซเดียมคลอไรด์ต้องใช้พลังงาน lattice ไป เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ส่วนการที่โมเลกุลของน้ำไปล้อมรอบไอออนบวกและไอออนลบของโซเดียมคลอไรด์มันจะคายพลังงานออกมา เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลจูลต่อโมล แต่เครื่องหมายติดลบอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเป็นการคายพลังงาน เราเอาสองปฏิกิริยานี้มารวมกัน ก็ได้สมการข้างล่างออกมาแล้วก็จะได้นี่ความร้อนของการละลายออกมาด้วยว่าเป็นสี่กิโลจูลต่อโมลนะเนี่ย ซึ่งเครื่องหมายเป็นบวกด้วยใช่ไหมแปลว่ามันจะเป็นการดูดความร้อนเข้าไป นิดหนึ่ง <laughs> นิดเดียวเท่านั้นเอง นะแต่ก็มีอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น รูปแสดงให้เห็น นะซึ่งก็เหมือนกับกฎของเฮสที่เราเรียนมันคือกฎกฎของเฮสเลยใช่ไหมว่า ขั้นตอนหลักนะปฏิกิริยารวมก็คือมันเป็นผลรวมของปฏิกิริยาย่อยเอามารวมเข้าด้วยกันแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็จบไป ส่วนที่เขียนว่าเทอร์โมไดนามิกสองเพราะว่าอันนี้อยู่ในอีกบทหนึ่งเนาะนะอยู่ในบทที่จะมีชื่อว่าเอ่อเรื่องของ entropy กับพลังงานอิสระของกิฟต์เนาะ กับ Gibbs Free Energy โอเคอ่ะลองไปเปิดดูนะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าเรากำลังจะพูดถึงปฏิกิริยาที่เกิดได้เองกับที่เกิดไม่ได้เอง <laughs> นะมันจะมีศัพท์เฉพาะอยู่ นะคำว่านะดูหัวข้อก่อนก็ได้นี่ spontaneous process นะแปลว่ากระบวนการที่เกิดได้เองโอเคเช่นเราบอกว่านี่ไงตัวอย่างเอาน้ำแข็ง นะมาวางไว้บนโต๊ะที่อุณหภูมิห้องใช่ไหมความดันหนึ่ง เอ ที เอ็ม และน้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะจาก ของแข็งกลายเป็นของเหลวใช่ไหมเกิดการหลอมเหลวขึ้น นะเราบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยใช่ไหมเราตั้งทิ้งไว้เฉยๆอันนี้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดได้เองนะมีศัพท์เฉพาะเรียกว่า spontaneous มีอีกหลายอย่างเลยใช่ไหมน้ำไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอันนี้เกิดขึ้นได้เอง แต่ว่าในทางตรงข้ามมันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมน้ำไม่ไหลจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงในธรรมชาติไม่มีโอเค หรือเนี่ยเราโยนโลหะโซเดียมลงไปในน้ำแล้วมันก็จะเกิดเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์กับแก๊สไฮโดรเจนอันนี้ก็เกิดได้เองเช่นกันใช่ไหมเราแค่ใส่มันเข้าไปด้วยกันเฉยๆนะเอามาผสมกันแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเอง แต่ถ้าเราเอาอันนี้มาล่ะเราเอาสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มาแล้วเราก็เติมแก๊สไฮโดรเจนเข้าไป ถามว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาได้โลหะโซเดียมกับน้ำคืนมาหรือเปล่าก็ปรากฏว่าไม่ใช่ไหมอันนี้ไม่สามารถเกิดได้เอง เออเรียกว่า non spontaneous เนาะถ้าเกิดเองไม่ได้ นะก็เติมคำว่า non เข้าไปข้างหน้า หรือกระบวนการนี้ล่ะนี่เราบอกว่าเรามีภาชนะสองใบเชื่อมกันอยู่นะแต่ว่ามีวาล์วเปิดมีวาล์วกั้นเอาไว้ นะถ้าเกิดว่าฝั่งหนึ่งมีแก๊สอยู่ใช่ไหม ฝั่งหนึ่งเป็นสุญญากาศ โอเคอันนี้คือ สุญญากาศ เราบอกว่าพอเราเปิดวาล์วตรงนี้ นะแก๊สก็จะสามารถแพร่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยใช่ไหมก็คือมีแก๊สอยู่เท่ากันทั้งสองฝั่งนี้เราบอกว่าเป็นกระบวนการที่เกิดได้เองตามธรรมชาติอยู่แล้ว spontaneous แต่ในทางกลับกันไม่มีโอกาสเกิดเลยใช่ไหมถ้าตอนแรกเรามีแก๊สอยู่ทั้งสองภาชนะมีวาล์ว ปิดไว้ตอนแรกอ่ะปิดวาล์วไว้ก่อนพอเปิดวาล์วปุ๊บเป็นไปได้ไหมที่แก๊สจะเคลื่อนที่จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เกิดเองไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยใช่ไหมเอออันนี้คือธรรมชาติในสิ่งที่เป็นเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยใช่ไหมมีทั้งสิ่งที่เกิดได้เองกับสิ่งที่เกิดไม่ได้ อ่ะแล้วทีนี้เกี่ยวข้องกับเทอร์โมไดนามิกอย่างไรใช่ไหมเอาเป็นว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เราพูดถึงกันมาแล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานและความร้อนก่อน ถ้าเราบอกว่าโดยปกติแล้วเป็นเรามีปฏิกิริยามีสองแบบใช่ไหมที่แบบดูดความร้อนกับแบบคายความร้อน ถ้าเป็นการคายความร้อน โอเคแปลว่าสารที่เราได้มาใหม่นะสาร product เนาะมันเสถียรกว่าเดิมใช่ไหมพลังงานลดลงไปกว่าเดิมพลังงานน้อยลงแปลว่ามันเสถียรมากขึ้นใช่ไหมแปลว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้เองไหมใช้คำว่าน่าจะเฉยๆนะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกิดนะแค่เราบอกว่ามันน่าจะเกิดได้เองหรือเปล่า ซึ่งก็ถูกส่วนหนึ่ง ว่ามีหลายปฏิกิริยาที่เป็นแบบนี้ใช้คำว่าหลาย แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมแต่ไม่ทั้งหมดอันนี้สำคัญมาก ไม่ทั้งหมดนะ ปฏิกิริยาคายความร้อนบางชนิดก็ไม่สามารถเกิดได้เอง เออ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าถาม อีกเคสหนึ่งล่ะถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นปฏิกิริยาที่เป็นดูดความร้อนอ่ะ ดูดความร้อนแปลว่าตัว product พลังงานมากขึ้นใช่ไหมเสถียรน้อยกว่าเดิมแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้เองไหม ก็บางปฏิกิริยาเน้นคำว่าบาง บางปฏิกิริยาก็เกิดได้เองนะ ก็สามารถเกิดได้เองถ้ามันเป็นดูดความร้อนก็ตาม เช่นนี่ไงน้ำแข็ง หลอมเหลวกลายเป็นน้ำ ใช่ไหมน้ำแข็งที่อุณหภูมิห้อง ต้องดูดความร้อนเข้าไปเพื่อหลอมเหลวให้กลายเป็นน้ำ เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน แต่ก็เกิดได้เองนะเห็นไหมเดลต้า H เป็นบวกนะ เดลต้า H เป็นบวกปฏิกิริยานี้แต่ก็เกิดขึ้นได้เอง เออ อ่ะ นี่อย่างเช่นมีตัวอย่างเพิ่มอีกแหละเช่นเอ่อถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนใช่ไหม การละลายของแอมโมเนียมไนเตรตในน้ำก็เป็นการละลายแบบดูดความร้อนด้วยซ้ำก็ยังเกิดขึ้นได้เองได้ แปลว่าในสรุปสุดท้าย <laughs> การเปลี่ยนแปลงพลังงานไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะใช้ระบุทิศทางการเปลี่ยนแปลงของระบบได้ ใช่ไหม ดูดความร้อน ก็เกิดได้ หมายถึงว่าก็สามารถเกิดได้เองได้ คายความร้อนก็ไม่แน่เสมอไปว่าจะเกิดได้เองแปลว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานเพียงอย่างเดียวนะไม่ใช่ปัจจัยที่จะบอกว่าระบบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ นะหรือเราเพิ่งพูดกฎของเทอร์โมไดนามิกไปข้อเดียวใช่ไหมที่เราพูดถึงมากฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก ไม่สามารถนะ ไม่สามารถระบุถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลงของระบบได้ อันนี้เขียนว่าระบุไม่ได้ คำว่าไม่มันมาอยู่ข้างหลังอาจจะเรียงคำไม่คู่ไม่ค่อยดีใช่ไหมเนี่ย นะซึ่งอันนี้แล้วเราจะทำอย่างไรใช่ไหมเขาบอกว่าการที่จะเรานะการที่เราจะทำนายทิศทางว่าปฏิกิริยาจะเกิดได้เองหรือไม่จะมีตัวแปรใหม่ขึ้นมาเรียกว่า entropy นะใช้ตัว S ใหญ่ นะเป็นสัญลักษณ์ของ entropy นะซึ่งมันต่างกันเนาะที่เราเรียนไปแล้วมันเรียกว่า enthalpy สะกดไม่เหมือนกันโอเคอันนั้นใช้ตัว H ใช่ไหมอันนี้ใช้ตัว H อันนี้ใช้ตัว S